เรามาลุ้นกันใน FC นะว่าปูนหนึ่งกระสอบจะได้กี่ตารางนะครับผมความหนาก็ประมาณ5 เซน6 เซนนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณ1 ตารางครึ่งนะครับ FC นะ
พูดได้
เรามาพิสูจน์กันเลยพิสูจน์กันเลยครับผม ปูนหนึ่งกระสอบมาปูนคอนกรีต50 กิโล ไม่มีสูตรที่แน่นอนครับผมเอาหิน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 ทุกคนละ เอากิ้วคู่เลยไม่มีคู่เลย ให้ได้ขึ้นดี เดี๋ยวเราจะมาวัดดูเข้ากันนะครับ FC นะว่า เทพื้นในกี่ตารางนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มหินนะครับผม มา ก็เรามีคนเรียกผมอยู่
เอาเนี่ย
มามีนะหมอมีกี่สักเลย เออปูนหมูชอบเลย
เงียบเลย
เออ
ไม่สุดที่มือมันเลยนะ
สุดที่เลย อันนี้มีมือแล้วนะครับผม
อีกอะ
เอาไปเลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ใส่เลยเยอะละ เธอพูดเนี่ยเธอพูดอ่ะ เออลูกเยี่ยมพอดีเลย
อีกอะ
ฮะเอาอยู่
ไม่จ้าง
เอาเลย
มาพูดที่นี่
ใส่เลยเอาไปต่อ
โอ้ยคอเฮ้ย นี่ของแท้เนี่ยเลยกันกัน อีกอะหัว ละ คือเลยละคือเลย
ว้าวนี่นะนี่กักนี่
นี่อะ
นี่มันสี่เนี่ย
นี่อะหัว
คุยคุย เพิ่งคนที่เหนียวพอดีเลย คนเลยหมูทอดไปไหนแล้ววุ่นนี่เลย
ก็มึงชอบไปเหรอ
เออ พูดเลย ไปเลยปะเม็ดไปเลยบ้างกูกี้
กระโดด เจออะไร
การ
ไป ไป นับไปเฮ้ย
เอาเลยแล้ววะ
เฮ้ยพักกันน้ำนี่ เฮ้ยไม่กันเลยไม่เอาเลยเอา
นี่
ตั้ง
นอน ยูทูบเบอร์มานี่
ดูมือแล้ว เจียวเจียวเจียว หมูเทมีแตก
รับกันได้
มาท่านมาดูคลิป
เออเจียวโอ้โหสวยงาม
ยาวๆนะฮะช่วยกันนะครับผมมา
ทีนี้เราจะมาทดลองเลยทดลองเลย ทดลองเลยว่าจะได้กี่ตารางเมตรนี่สินะ ฮะ
นี่จะ
อ๋อพอไอ้บุ้มเครื่องเอ้ยอันเด็กบัวเนาะ
ก็มันเพิ่งไว้
เทปืนตัวเลยต้องตัวละอันเทไปเลย ให้พ่อเขาเดียวนี่คือพ่อเนาะพี่พ่อเนาะ
แล้วก็ในเลยตัดมูลในเลยนี่
เออนี่ตั้งนี่ไม่ตั้งนี่
ตัดในเลยนี่
เออฮะ
เดี๋ยวก็ต่อเติมเวลากระเบื้องได้ตัด
เออลามพี่กับพี่อะไรนี่เครื่องตัวกี่ละ
โคเรียลูกพี่
เออนี่เลย เออนี่ มาเทเลยมาเทเลยมาเลย
เทวะโคเรียวะ
โอ้ยโอ้ย มา มา มา
โคเล โคเลไว้
เออ เอาเคลียร์เทิงข้างล่างให้ขึ้นเทิงปูนอยู่ข้างล่าง
โคเล โคเล เอา โคเล ข้างล่างเลย อ๋อ เลย
พูดอะ พูดให้พูด
เรื่องเนาะ เมื่อกี้เนาะ
พูดไปแล้วเนาะ มาตรฐานขนาดกู
พูด พูด พูดเลย
ว่า
มีแตกวันนี้
เด้อ
พูดห้องเลิกกับนี่นะ รู้นะ ว่า
ว่านะ
ว่า เอ้ย พูดหน่อย ว่านะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยังอยู่เลย ลูกก็ต้อยเลย
ยูทูบ หมดกระสอบมีต้นพูนหรอกว่า กัน
เฮ้ยนี่ก็คือว่าพี่บุบเละได้เลย
นี่ครับ เละเลย เป้า อายกนู้นเนี่ยรอยัน
อยาก
ปั๊บ
ได้ประเด็นอยากตามมั่งรู้ได้ประเด็นทุ่งกะละมัง
อยากลองเลย
อยากพูดเลย ระวังในเตอะจะไปได้ หกพระมาได้ยาด้วยระวังด้วย
นักกันก็เจอใหญ่
เอา
มันก็ฮึบ
ตรงนี้นะติดเลยยาวละ
เดี๋ยวมันเยอะ รอเดี๋ยว
ดักเสีย เสียหมดเลยกระดัง
นี่เลย
โอ้ อ่อนนี่
ได้หนึ่งครึ่ง เหลืออีกครึ่ง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วนะครับท่าน อันนี้ก็ ขยันขันแข็งกันเลยทีเดียวเชียว นะเดี๋ยวเรารอดูตอน สำเร็จอีกทีนึงนะครับ โอ้ย ยัดเลย โอ้เลยไปเละอะไรโอ้พวกกระสอบ ปัดอยู่ไม่ใช่ได้เนาะ
ปูนได้แล้ว ว่า
เนี่ย
คือนะ
สวยเนาะ
เอานี่เอาสลบหน้าหน่อยน้ำเหล็กหน้า
อีกสักหน่อยนึง บ่าวไทยไส้ก็เต็มที่นะครับ
ที่ทำงานมาใช่
ทุกงานเลย
ทุกทีที่มีงานปูนต้องเห็นเขานะครับ เขาจมูกเขาดีนะครับ
โอ้
ธรรมดาที่ไหนเนี่ย ช่างปูนในตำนานนะครับ แต่ก่อนเป็นช่างแอร์ สมัยทำงานอยู่กรุงเทพเป็นช่างแอร์ในตำนานผมยาวปกไหล่โอ้โหผู้สาวไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้นี่
หาไม่เจอเลย
หัน
ทันเลย
ทุกหันแล้ว
ทันแล้วครับ ตอนนี้ทันแล้ว
ฮัลคือหอบนะทุกท่านตอนนี้หอบ แต่ก็เก็บอาการนะฮะ
มวยอย่าแสดงอาการนะมวย
เก็บนะแต่ไม่แสดงออกนะครับ เตรียมอีกหนึ่งนะครับตอนอีกหนึ่งครั้ง นะครับสำหรับการโคเลปูน
พอแล้ว
ปูนไปแล้วนะฮะเรา
เดี๋ยวนะ
เลยไปเยอะมุลุเลย
อีกหนึ่งเซตนะครับ รับรองนะจบนะครับภารกิจของพวกเราวันนี้นะครับ
มุลุเลย
คนละไม้คนละไม้ ของคุณลุงนะ ลุงผมนะ ลุงผมกับลุงพี่บ่าว
โอเคนะผม
เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
ก็ได้ประมาณ
ก็ได้มาทำ
4 ตารางเนาะ
ปีนี้
3-4 ตาราง
4 ตารางเมตรนะครับผม หนึ่งกระสอบ ถือว่า
ผ่านไหมลูกพี่
อันนี้มันก็ไม่มีสูตรนะ ทำตามวิชามาร
ไม่มีวิชามารอีกแล้ว
ได้ 4 ตารางเมตรนะครับผม
ตารางเมตร
เออ
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับผม รอครับ สวัสดีครับ
เหลือครึ่งหนึ่ง